สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเผยเบื้องลึกในใจหลังถูกนาบิลอานานล้างแค้น ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เปิดใจละเอียดยิบถึงความพ่ายแพ้ต่อคู่ปรับเก่านาบิลอานาน เจ้าของเข็มขัดวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลในศึกวัน หนึ่งเจ็ดสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ชี้ไฟต์นี้ทำให้ตนเองได้รับบทเรียนหลายอย่าง และจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอน อย่างที่ทราบกันดีว่านาบิลอานานจัดการล้างตาได้สำเร็จ เมื่อโชว์รัวอาวุธชุดใหญ่ส่งซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าหล่นลงไปโดนนับแปดตั้งแต่ยกแรก รวมทั้งคุมเกมได้แทบเบ็ดเสร็จ ส่งผลให้เขาได้รับการชูมือด้วยคะแนนเอกฉันท์ไปในที่สุด โดยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้เปิดใจถึงผลงานครั้งนี้ว่า ก่อนชกไฟต์นี้มีเหตุการณ์หลายอย่างทำให้การซ้อมของผมต้องสะดุดลง ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บที่สะสมมา และอาการป่วยช่วงก่อนเดินทาง แต่สุดท้ายผมกับทีมงานปรึกษากันว่ายังไงก็ต้องขึ้นชก เพราะแฟนๆรอดูอยู่ทั่วโลก อย่างไรก็ตามด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ผมไม่สามารถทำตามแผนที่วางไว้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และต้องยอมรับว่าผมยังถี่ถ้วนไม่พอด้วย ในเรื่องการทำน้ำหนักและวัดค่าน้ำก่อนชกผมได้ test แล้วและทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ตามแผนที่วางเอาไว้ แต่เนื่องจากสภาพอากาศและตัวแปรอื่นๆทำให้น้ำหนักออกมาคลาดเคลื่อนไปจากทุกครั้ง อย่างไรก็ตามผมไม่มีข้อแก้ตัวในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และจะตั้งใจปรับปรุงพัฒนาทั้งการชกและควบคุมน้ำหนักให้รัดกุมยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ายังได้ยอมรับว่าฝีมือของนาบิลคือของจริง โดยต่อจากนี้ตนต้องกลับไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และไม่ปิดโอกาสที่จะวัดฝีมือกับนาบิลอานานให้หายข้องใจอีกครั้ง ตามที่ชาตรีศิษย์ยอดธงบอสใหญ่ของวันได้ออกมากล่าวก่อนหน้านี้ว่าสนใจให้ทั้งคู่เปิดศึกภาคสามชิงเข็มขัดกันในอนาคต ผมพูดมาเสมอว่านาบิลร่างกายดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับการเจอกันครั้งแรกตอน สอง ปีก่อน เขามีทั้งความมั่นใจและกล้าออกอาวุธมากขึ้น ถือว่าเขามีพัฒนาการที่ดี ผมต้องขอบคุณบอสชาตรีที่ยังเห็นในฝีมือและความตั้งใจของผม หากมีโอกาสได้เจอกับนาบิลภาคสามผมก็ยินดีครับ ผมอยากขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจ ขอบคุณที่คอยสนับสนุน แม้ว่าผมจะไม่เป็นตามที่คาดไว้ ตัวผมเองก็ผิดหวังและเสียใจมาก แต่ผมจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนครับ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ